สวัสดีตอนเย็นค่ะทุกคนน้องๆคนไหนจัดกีฬาสีแล้วบ้างแล้วอยู่สีอะไรคอมเมนต์บอกพี่แป้งหน่อยบอกเลยว่าช่วงนี้นะคะมีทรงผมผู้หญิงมาแจกเยอะมากๆเลยนะคะหลาย map มากๆซึ่งเมื่อวานนะพี่แป้งชมก็ได้ spoil บอกน้องๆไปแล้วว่ามีทรงผมมาใน map โบหมานะที่แจกสี่หมื่นชิ้นครั้งนี้ก็เช่นกันค่ะน้องๆจะเป็นผมยาวสีบลอนด์นะไฮไลท์ชมพูนะคะสี่หมื่นชิ้นเหมือนกันอยากถามน้องๆว่าระหว่างทรงนี้นะคะกับทรงที่พี่แป้งชม spoil ไปเมื่อวานเนี่ยชอบทรงผมไหนมากกว่ากัน และเมื่อน้องๆใส่มานะคะก็จะเป็นแบบนี้บอกเลยว่าเขาแจกตั้งสี่หมื่นชิ้นน้องๆก็ต้องห้ามพลาดกันแล้วแหละและ map ที่เขาจะมาแจกของฟรีนะคะนั่นก็คือ map วอลมาร์ทค่ะหากน้องๆคนไหนที่อายุบัญชี Roblox เนี่ยไม่ถึงสิบสามนะคะไปปรับการตั้งค่าให้ถึงก่อนนะคะถึงจะเข้าไปเล่นใน map นี้ได้และเมื่อเข้ามานะคะน้องๆกดด้านซ้ายมือนะคะรับเงินของเขาไปด้วยนะคะเผื่อต้องใช้เงินในการรับผมทรงนี้ค่ะซึ่งบอกเลยนะคะอย่างที่แป้งชมบอกเมื่อวานว่า map เนี่ยมันยังไม่อัปเดตจริงๆอ่ะมันควรอัปเดตตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะแต่วันนี้เขาก็ยังไม่อัปเดตซึ่งทรงผมเนี่ยอาจจะมีวิธีลับในหลายๆแบบนะคะอาจจะเป็นการเก็บแบบ rank อันดับเหมือนครั้งที่เป็นทรงผมผู้ชายทรงผมผู้หญิงครั้งที่แล้วก็ต้องรอเขาอัปเดตก่อนนะคะน้องๆว่าจะมาในรูปแบบไหนพี่แป้งก็ลุ้นว่าขอให้มีทรงผมผู้ชายเข้ามาเร็วๆด้วยเถอะหรืออาจจะเป็นวิธีนี้นะคะน้องๆที่ต้องเล่นมินิเกมต่างๆนะคะตาม quest ของเขาแล้วก็จะได้ของฟรีไปบอกเลยว่าครั้งนี้เขาแจกเยอะนะคะอยากให้น้องๆเนี่ยได้กันนะคะหรือจะเป็นการซื้อในเกมนะคะน้องๆโดยใช้เหรียญสีทองแบบนี้นะคะโดยการที่น้องเนี่ยจะต้องไปเล่นมินิเกมนะคะโดยการแบบใช้รถนะคะกระโดดไปกระโดดมาเป็น obby นะคะแล้วเก็บสะสมเหรียญไปเรื่อยๆเพื่อนำมาซื้อก็ต้องรอรุ้นนะคะน้องๆว่าจะเป็นในรูปแบบแบบไหนนั่นเองแล้ววิธีสุดท้ายนะอาจจะมาในรูปแบบของการกดไลค์ map ก็ได้นะคะก็ต้องมารอลุ้นกันอย่างที่พี่แป้งชมบอกไปนะคะเขามาแจกเยอะขนาดนี้วิธีอาจจะง่ายๆด้วยเหมือนกับครั้งก่อนๆค่ะช่วงนี้ของฟรียังน้อยอยู่นะคะน้องๆพี่แป้งชมอาจจะมา spoil ของที่มันกำลังจะมานะคะอย่าเพิ่งเบื่อกันนะเจอกันคลิปหน้าค่ะ